เฮียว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 เฮีย
ปกติกี่ปีมันได้
มะพร้าว3 ปีกว่า 3 ปีครึ่ง
วสวัสดีครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น
ฝรั่ง 8 เดือน
อ๋อฝรั่งได้แล้วกิน
ไหนวะ
กินแล้ว
แล้ว ลูกสวยป่ะ
สวย
เออ
นี่
ปลูกกี่ต้นฝรั่ง
มาไป
10อย่างละ10
โอ้ยฝรั่งก็เยอะเลยดิอะไร
ก็ไม่เยอะอ่ะบ้านไอ้สวนพี่โก้มีเป็นร้อย
ก็รู้อยู่แต่ของเราสัก10 ต้นมันก็จะเยอะนะ
เยอะอยู่มันตายไปหนึ่งต้น
ก็ถ้าเล่นแพ้ก็อย่าว่านะ
โอ้
มันไม่ค่อยโดนแดดตอนนั้นแล้วก็มันตอนลงอ่ะมัน
เออ
มาฆ่ากันเวลา
เหมือนกับมันหัก
เออ
มันก็เลยไม่รอด
ก็เลยไม่
กินอะไรอ่ะ
ก็เลยไม่เหนียวหรอก
ไปกันครับ
มาเล่นเฉยๆได้ปีหนึ่งกำไรเป็นแสนแสน
ไปกัน
อืม
มีเงินเหลือเป็นแสนแสน
โอ้ my god
เมื่อก่อนนี้พี่ยังเคยทำอะนะ มีกลางเต็นท์กลางอะไรอยู่ข้างๆไอ้
โอ้ไม่
มา
อยู่ข้างๆห้องครัวแก
เออ
มา
เดี๋ยวนี้รื้อทิ้งหมดแล้ว
ฆ่าการเวลา
ดูแลไม่เป็น
รู้ไปทำอะไรก็ทำไม่จริงจัง
เราเล่นโหมด แรงแบบปกตินะ แม่ง
มีไก่ทอดมายองเนสมะนาวด้วยนะวิน
จะฆ่าไอ้ แตก
ก๋วยเตี๋ยวสามชัยขาย
แตกเหรอกินเหรอกินเหรอ
ไข่เจียวเฉยเลย
กินเหรอ กินเหรอกินก็โดนส
มังกรยกมาให้น้องเหรอ
ิ
น้องไปเอาแม่
กินก็โดนสิคร
น้องไปเอาเร็ว
ตอนกินข้าวก็ลืมเอามาโอ้ยไอ้ห่าเอ้ย
ับ เดี๋ยว
บัตรยังต่อ
น่ะมันดื่มอยู่ห่าน
อ่านข้อความ
โอ้ย
เอาเข้ามาก่อนดิแล้วขอ
เหลือเท่าไหร่
โอเคมันไม่มีการทุกคนโหวตใครแล้ววันนี้ใครน่าสงสัยอะไรประมาณนี้ไม่มีไม่มี
ลงมาให้กูทำไม มึงถอดทำไม
อุ้ยมันร้อนไหม
ไม่มีนะไม่มีไม่มี
ขาอยู่นิ่งๆหน่อย
โอเค
ดิ้งเป็นโกแก่อะไร
เรื่องกับคนป่า
เลขอะไรนี่
ฮะ
เลขอะไรนี่
182คงเหลือ182คงเหลือ0 บาท
ปากหมา
โหวตเลยเร็วโอเค
พูดไม่จริงไม่จังทำให้ผู้ใหญ่ก็สับสน
มีคนโหวตเขาปะ ไม่โอเค
ปากหมาหรือปากคน
โอเคมันอาจจะ
โอ้ยขา
นั่นแหละ ไม่มีใครถูกโหวตออกข้าม
ในน้ำมังกรอยู่ไหน เอามาโอ้ยแค่นี้เอาไว้น้ำเน่ากูไม่กินหรอก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมปิดไฟปิดไฟ
เหม็นปาก แล้วมีน้ำอย่างอื่นอีกไหม
ไปซื้อเอาหน่อย
ไปเหรอ
ไม่ ซื้อ5 บาทแล้วเรื่องอะไรกูไปซื้อ10 บาท ขาหมูอีกอ่ะ
ไป
ถูกต้อง
ทำอะไรตายดิ จะฆ่าพวกคนที่มันเป็นผู้เล่นจริง ฆ่าพวกคนที่มันเป็นผู้เล่นจริงก่อนนะ ทำเป็นดูกล้องจริงด้วย
บอทมันโหวตเรา วินพี่จะบอกนะ
โอเคมีคนมา
บอทมันจะโหวตเราตามที่
กินไปอย่ายุ่ง พอแล้ว
โอ้ยน้องขยันกดจัง
เอาไว้เขี่ยข้าวออกมาแล้วค่อย ใส่
ไม่มีหมอ
วินอย่าเอาขามาโดนพี่ได้ไหม
ไป ไปไปไป เรียบร้อยไว้ตายไป ไว้มันเดาผิด ไว้มันเดาผิดแต่มันมีตะกะนะ แต่ว่าตะกะที่เราแรกตอนเห็นก็คือไอ้มินนั่นแหละ ไอ้มิน
ขาหมูอีกแล้ว
คือเขาช่วยไอ้ส้มไว้ เขาก็จะปาดไอ้ส้มนะ
ได้เร็วจังเลยเธอ
ไอ้ส้ม อ๋อ เรียบร้อย
บอกมันแล้วนะแต่มันก็ไม่ไปอีก3 อาทิตย์แล้ว ที่บอกมันเนี่ยเรื่องตัดผม
โอเค
ไปตัดที่ไหนข้างบ้าน
โอเค
เออ
โอเค
มันอยากไปลิง
ครูถามไหมทำไมไม่ตัดผม
โตขนาดนี้แล้วไม่ต้องบอกให้
ติดลิขสิทธิ์ปะวะ
โตไม่ต้องบอกให้ไปตัดผมแล้วไปเองเลย
โอ้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้แหละครับ
ทำไมต้องให้บอก
บ๊ายบาย กดไลค์กดซับด้วยนะ
หิวข้าวจัด